กับความรู้สึก TikTok เข้าชิงเนาะ
ครับ
เข้าชิง
ก็งงมากเหมือนกันครับ
ชิงอะไรอ่ะ
ไอเหมือนเป็นศิลปินใน
รู้ป่ะ
TikTok Award ครับ ศิลปินแห่งปียี่มั้งครับ
พี่แจ๊คโจยี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
น้องจ้าไปเนาะไปเนาะไปเนาะอ่ะโจยี่จ๋ากับการร่วมงาน TikTok Award หน่อยมันยิ่งใหญ่มากปีนี้เป็นไงบ้าง
ยิ่งใหญ่ครับ ได้เจอเพื่อนๆแฟนๆตื่นเต้นครับ ไม่ค่อยได้มางานอะไรแบบนี้ครับ
อะไรแบบนี้เออ
เพราะว่าแต่ว่าก็ขอบคุณที่ TikTok ให้โอกาสเชิญมาครับ
เราเข้าชิงสาขาไหนอะไรไง
สาขา Artist of the Year ครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างได้เข้าชิงด้วย
โอ้ย จริงๆเอาจริงๆนะไอผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าผมอ่ะ
ลุ้นอะไรขนาดไหน
โดยส่วนตัวในไวรัลผมอ่ะไม่ค่อยได้
ไปเนาะ
ไม่ได้ลงคลิปเองแฟนๆลงให้อะไรแบบเนี้ยเพลงมันก็ไปดังใน
อ๋อ
TikTok อะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณมากขอบคุณแฟนๆครับ
เออ แต่ตัวเองก็เข้าไปเล่นเข้าไป content creator TikTok อยู่เนาะ
ผมเป็นคอนเทนต์เล่นเล่นกับหมากับแมวอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ประปราย
PK อะไรอย่างนี้เรามีไหม
ครับ
PK โดเนของขวัญเรามีไหม
มีครับ ผมก็มีไปมอบส่งของขวัญให้คนที่ไลฟ์บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็มีไลฟ์แล้วก็คนก็ส่งของขวัญมาให้ ผมก็ไปทำบุญ
ถ้าอยากจะแนะนำ creator รุ่นใหม่บางคนแบบว่าอาจจะอยากเข้าไปเล่นอะไรเรามีอะไรแนะนำเขาไหม
ผมคิดว่า TikTok มันเป็นสื่อที่หลากหลายมากๆนะครับ ผมคิดว่า TikTok เป็นสื่อที่หลากหลายหลายรูปแบบ ผมคิดว่าทุกคนสามารถเลือกเสพได้ มีแบบความรู้เยอะแยะ มีอะไรเกี่ยวกับการรักสัตว์หมูเด้งแบบโอ้ทำให้เราห
เยอะมากั
วใจ enjoy มีทุกอย่างมีเพลงแล้วก็มีอะไรให้เราแบบได้เต้นผมว่ามันครบรสครับ TikTok
เอาเพลงใหม่ของโจอี้ตอนนี้
ครับ
ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วซิงเกิลใหม่
เรียบร้อยครับ นิดหน่อยครับชื่อเพลงนิดหน่อย
ยังไงบ้างครับ นิดหน่อย
ครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ 23 เจอกันครับ
เตรียมความพร้อมหรือโชว์พิเศษอะไรยังไงไหมครับ
เตรียมความพร้อมมี guest
เช็คใครใครบ้าง
ก็มี guest ประกาศไปแล้วก็เป็นคุณอิงฟ้าครับ แล้วก็พี่เฟิร์ส Slot Machine นะครับ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามครับ
อ่ะให้ฝาก TikTok ของโจอี้หน่อยจะกดยังไงสะกด
ฝาก TikTok โจอี้ภูวศิษฐ์ JOEYPWS ด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เปิดถ่ายรูปก่อนลูก
ับ